สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ต้อนรับสู่ ZFX Education Series ซีรีส์ที่มอบความรู้การเทรดให้กับทุกคนนะครับ ตั้งแต่ Basic Intermediate ไปจนถึง Advanced เลยครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ใน part ของ Intermediate นะครับ และตอนนี้อยู่ในเนื้อหาของเรื่องทฤษฎีดาว ซึ่งอันนี้เป็น part ที่ สาม แล้วนะ จากทั้งหมดนะครับ ห้า ตอนของทฤษฎีดาวนะครับ นี่เป็นตอนที่ สาม แล้วนะ เดี๋ยวที่ สอง ตอนแรกนะครับสำคัญเหมือนกัน ใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราบอกว่าทฤษฎีดาวคืออะไรนะสำคัญยังไงกับการเทรด ส่วนตอนที่แล้วเนี่ยเรานะครับบอกว่าเทรนด์นะครับที่เอาหลักทฤษฎีดาวมาจับเนี่ยแล้วอ่านเทรนด์เนี่ย ดูยังไงอ่ะอันนี้สำคัญมาก อี พี ที่แล้วเนี่ยใครยังไม่ดูย้อนดูก่อนเลยนะ ไม่งั้นจะดู อี พี นี้ไม่รู้เรื่องนะครับ เตือนแล้วนะสำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะใช้ความรู้ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะ อี พี ที่แล้วเราดูไปละเทรนด์ขึ้นเทรนด์ลง sideway เป็นยังไง ทีนี้นะครับเราจะชอบมีคำคำหนึ่งแล้วกัน ที่บางทีเราจะไปนะครับเถียงกับเพื่อนนะใช้คำนี้ว่าอะไรคือเทรนด์ตอนนี้ บางคนมองว่านี่คือเทรนด์ขึ้น บางคนมองว่านี่คือเทรนด์ลง เสร็จแล้วเราเถียงกันไปเถียงกันมาครับแต่ที่อยากจะบอกก็คือว่าเราไม่ต้องไปเถียงแล้วครับ หลังจากที่เราได้เรียน อี พี นี้ไปแล้วเนี่ยนะครับไม่ต้องเถียงกับใครแล้วนะ เราก็แค่นะครับดูตามหลักทฤษฎีดาวนะ แล้วก็บอกว่ามันคือเทรนด์อะไรนะครับ เพราะเทรนด์จริงๆแล้วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการมองของแต่ละคนละกันนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ เพราะว่าการที่เขามองขึ้นอาจจะมองเป็นภาพเล็กก็ได้ แต่จริงๆภาพใหญ่คือเทรนด์ลง ถูกไหมนะครับ แต่บางคนเขามองว่าตอนนี้คือเทรนด์ลง แต่จริงๆมันคือ เทรนด์ขึ้นก็ได้นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย เรื่องนี้นะครับสำคัญมากๆ จะทำให้เราแยกแยะออกนะครับ และไม่ไปเถียงกับคนอื่นนะ ว่าตอนนี้คือเทรนด์อะไร ดังนั้นห้ามพลาดนะครับผม ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยว่าแนวโน้ม สาม แบบตามหลักทฤษฎีดาวมีอะไรบ้าง แล้วดูยังไงนะครับ ไปชมกันเลยครับ แนวโน้ม สาม แบบ ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะ ขออนุญาตทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนครับ ถ้าเราถามว่าแนวโน้มมีกี่แบบ เราจะตอบว่ามีสามไง ขาขึ้น ขาลง แล้วก็แนวโน้มอะไร ไซด์เวย์ ถูกไหมนะครับ ขึ้นลงไซด์เวย์ ตอบแบบนี้ถามว่าผิดไหม ก็ไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราตอบตามหลักนะครับ แนวโน้มตามทฤษฎีดาวในอีกเขาเรียกว่าในอีกแง่มุมหนึ่งละกันอ่ะในแง่มุมหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเทรนด์หรือแนวโน้มเนี่ยแบ่งออกเป็นสามแบบ นะครับที่ต่างออกไปจากขึ้นลง sideway ก็คือเป็นแนวโน้มหลัก primary trend แนวโน้มรอง secondary trend และแนวโน้มย่อยคือ micro trend นี่แหละครับคือสิ่งที่นะครับสร้างความปวดหัว ให้กับหลายๆคน ถ้าเราไปคุยกับคนอื่นนะเช่นนะครับเราอาจจะคุยกับเพื่อนและเพื่อนบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยแนวโน้มขึ้น แล้วเรามาดูมันลงไม่ใช่เหรอนะครับพอไปถามอีกเพื่อนอีกคนนึงมันบอกว่า เฮ้ย sideway อ่ะ งงละทีนี้นะครับกราฟคู่เดียวกันแต่มองกันไปคนละเทรนเลยนะครับเหตุผลคืออะไรนะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันเนี่ยแหละถ้าเรียนวันนี้ไปจะครับจะเข้าใจเลยว่าเฮ้ยอ๋อทำไมมันถึงมองต่างกันนะครับนี่คือประโยชน์มากๆของการเรียนในวันนี้นะนะครับแล้วก็นำไปใช้ในการวิเคราะห์นะครับที่ลึกขึ้นนะครับวันนี้ก็สำคัญมากๆนะ โอเคเริ่มกันเลยนะครับอย่างที่บอกไปแนวโน้มเนี่ย มีสามแบบเนาะอันแรกคือแนวโน้มหลักนะครับ primary trend กรอบเวลาที่ใช้หรือ time frame ที่ใช้อ่ะผมเขียนไว้สามอันคือ month week day ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจะระบุเทรนนะครับวันนี้เปิดกราฟมาเปิดจอมาเลยแล้วอยากจะบอกว่าคู่นี้เทรนอะไรอ่ากราฟคู่นี้เทรนอะไรกราฟหุ้นตัวนี้เทรนอะไร ให้คุณเปิดนะครับ day ไม่ก็ week ไม่ก็ month ขึ้นไปเท่านั้นห้ามต่ำกว่านี้ primary trend เนี่ยเราจะใช้สำหรับ time frame ใหญ่ๆเท่านั้นนะครับ เราจะไม่ใช้สำหรับ time frame เล็กๆนะ ถ้าเราไปเปิด time frame ห้านาทีแล้วบอกว่านี่คือเทรนอะไรอันนั้นคือนะครับน่ากลัวนะเทรดไปนี่คือมีโอกาสเจ๊งสูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยย้ำก่อนนะเข้าใจตรงกันก่อน primary trend คือเทรนหลักเทรนหลักต้องเป็นเทรนใหญ่เทรนใหญ่แปลว่าต้องใช้เวลานานเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไม่มีทางหรอกที่เทรนที่เป็นหลักนาทีจะมาเป็นเทรนหลักได้ถูกต้องไหมครับดังนั้นแล้วนะครับ month ไม่ก็ week ไม่ก็ day เท่านั้นนะถ้าจะดูนะครับแนวโน้มหลักหรือ primary trend นะครับทีนี้อ่ะ อันนี้ที่ผมเขียนมาวาดมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่นะครับเป็นตัวอย่างโมเดลให้เห็นว่าอ่ะอย่างเทรนตอนนี้คือเทรนอะไรครับอ่ะเอาความรู้ครั้งที่แล้วมาจับนี่คือเทรนต้องตอบได้แล้วนะครับนี่คือเทรนขึ้นเหตุผลเพราะนะครับ low ยกสูงขึ้น high เป็นไงครับยกสูงขึ้นนะครับเป็นเทรนขาขึ้น up trend นะครับซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับคือเป็นเทรนหลักเทรนใหญ่เป็น primary trend อ่าเป็นเทรนแม่นั่นเองนะครับนะครับเป็นเทรนหลักใหญ่เลยอ่ะถ้าเราชอบพูดกันภาษานี้ก็คือเขาเรียกว่าเทรนของโลกกระแสของโลกใช่ไหมอ่า อันนี้ครับคือเทรนใหญ่เทรนแนวโน้มระยะยาวที่มันจะไปนะที่ราคาจะไป ดังนั้นแล้วนี่คือตัวคุมธีมทุกทั้งหมดนะครับของราคานะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ primary trend เราต้องนะครับดูเสมอก่อนจะเทรดนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้คือเทรนอะไรนะครับไม่อย่างนั้นจะเหมือนกับการที่นะครับเราเทรดไปโดยเหมือนคนไม่รู้ครับว่า ทั้งโลกนี้มีอะไรอยู่นะครับตอนนี้เขาทำอะไรกันนะครับไม่งั้นจะจะอันตรายทันทีนะถ้าเราไม่อ่าน primary trend ให้เป็นก่อนนะครับเพราะงั้น หาเทรนหลักให้ได้ก่อนนะครับซึ่ง time frame ใช้ time frame ใหญ่ๆเท่านั้นนะ ไปกันต่อนะครับสำหรับ Secondary trend แนวโน้มรองนะครับ หรือ secondary trend เนี่ย สามารถนะครับที่จะใช้ time frame day ก็ได้นะครับสี่ชั่วโมงก็ได้ หรือจะเป็น หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้ ถามว่าต่ำกว่า หนึ่ง ชั่วโมงได้ไหม ก็อาจจะได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับเทคนิคกลยุทธ์ละกัน ถ้าเป็นคนเทรดสั้นมากๆก็ได้ครับ แต่ถ้าส่วนตัวนะครับ ถ้าจะให้แนะนำว่าโอเคมือใหม่นะครับ ดูเทรนด์หรือ secondary trend เนี่ยแนวโน้มรอง ใช้ประมาณ สี่ ชั่วโมงกำลังดีนะครับ ใช้ สี่ ชั่วโมงกำลังดี แต่ถ้าวันนี้นะครับคุณเป็น swing trade คุณเทรดยาวมากคุณอาจจะใช้ primary trend เป็น week นะครับ เทรนหลักเป็น week ส่วน secondary trend เนี่ยค่อยใช้เป็น day อ่ะก็ได้ แล้วแต่ครับแล้วแต่การจับคู่ ถามว่าทำไมผมถึงเขียนนะครับออกมาถึงตั้ง สาม time frame เลย ก็เพราะว่าแล้วแต่เราจะกลับจะไปจับคู่ครับ week คู่ day ก็ได้ หรือจะเอาเป็นนะครับ primary trend เป็น day แล้ว secondary trend เป็น time frame สี่ ชั่วโมงก็ได้ ให้ time frame ใหญ่กว่าครับเป็น primary trend และให้ time frame ที่เล็กลงมาเป็น secondary trend นะครับจำไว้นะ หลักการคือแบบนี้นะครับในการจับคู่ใช้งานนะ ทีนี้นะครับอย่างโมเดลเดิมเลย ตามรูปครับที่เห็นว่าอ่ะถ้าเมื่อกี้เรามองครับทั้งหมดเนี่ยเป็นเทรนขึ้น อันเนี้ยคือคืออะไรครับ คือ primary trend ถูกไหม primary trend นะครับ เป็น primary trend เป็นเทรนขึ้น แต่นะครับในขึ้นเราก็จะเห็นว่าเป็นไงครับเขามีขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงใช่ไหมอ่ะ ในตอนที่เป็นช่วงลงตรงนี้ครับ เนี่ยครับที่ผมวงไว้สองอันเนี้ยอันเนี้ยคือเป็นเทรน secondary trend คือนะครับแนวโน้มหลักเป็นขึ้น แต่ในนั้นอ่ะมันก็จะมีเทรนที่เป็นช่วงกำลังลงอยู่นะครับเพื่อเดี๋ยวรอไปขึ้นตามเทรนหลักอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นช่วงตรงนี้ครับที่วงไว้เนี่ยแหละอ่ะคือเป็น secondary trend คือเป็นแนวโน้มรอง นะครับดังนั้นแล้วพอจะถึงบางอ้อยครับว่า ทำไมนะครับบางคนมองว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นเทรนขึ้น แต่ในขณะที่อีกคนนึงมองว่าเฮ้ยไม่ใช่เป็นเทรนลง อาจจะเป็นเพราะว่าเขามองกันคนละแบบก็ได้ครับ นะครับนาย A อาจจะมองภาพใหญ่มากๆว่าเป็นเทรนขึ้นถูกไหม นาย A นะครับมองว่าเป็นเทรนขึ้น แต่เสร็จแล้วพอเป็นนาย B ครับนาย B อาจจะมามองสลับกันเลยนาย B มองว่าตอนนี้เป็นลง นะครับถามว่ามันมีใครผิดไหมก็อาจจะไม่ผิดนะครับเพราะทุกคนมองในกรอบเวลาของตัวเองนะครับเล่นใน time frame ของตัวเอง ดังนั้นแล้วนะครับ ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้านะครับเราจะลองมาพูดกันเป็นตามหลักแล้ว เราก็ต้องยึดตามนี้ครับว่าอ่ะถ้าใหญ่กว่าก็ควรให้เป็นเทรนหลักเป็น primary trend ส่วนเทรนที่กำลังมองรองลงมา time frame ที่เล็กลงมาก็เป็น secondary trend นั่นเอง นะครับ สุดท้าย micro trend หรือแนวโน้มย่อย แนวโน้มย่อย Micro Trend ครับผมเขียนว่าใช้ตั้งแต่ time frame หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที สิบห้า นาที หรือจะเป็น ห้า นาที หรือจะลงไป หนึ่ง นาที ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ความถนัดละกัน นะครับ แนวโน้มย่อยจะเป็นแนวโน้มที่แฝงอยู่ นะครับ เล็กลงไปกว่าในแนวโน้มรองอีกนะครับ เพราะงั้นจริงๆแล้วในแนวในแนวโน้มเนี่ยนะครับ จะมีแนวโน้มย่อยเนี่ยแฝงตัวอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ในทุกๆการเคลื่อนไหวของราคาครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนก็ตาม มันจะมีแนวโน้มย่อยนะครับ แฝงตัวอยู่ แฝงตัวอยู่ แฝงตัวอยู่นะครับ แฝงตัวอยู่นะครับ ทุกทุกทุกช่วงของการไปของราคา ดังนั้นแล้ว ถ้าใครนะครับที่เป็นคนเล่น time frame แบบเล็กๆมากๆเนี่ยเขาก็จะติดอยู่กับในแนวโน้มย่อยเป็นหลักนั่นเองทำให้หลายๆครั้งเวลา ไปคุยกับคนอื่นอาจจะอาจจะเป็นแนวโน้มที่มองไม่เหมือนกันนะครับ เพราะแนวโน้มย่อยเนี่ยมีได้เยอะมากนะครับ ในทุกๆการเคลื่อนไปของแต่ละเวฟของกราฟเนี่ยโอ้โหแนวโน้มย่อยเต็มไปหมดนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยนี่ก็อาจจะเป็นนะครับสาเหตุหนึ่งเลยนะที่ทำให้หลายๆคนมองเทรนด์ที่ต่างกันนะครับ โอเค ทีนี้นะครับพอมาดูหลักการว่าการดูแนวโน้มย่อยคือให้ดูสีเขียวที่ผมทำไว้นะครับ สีเขียวที่ผมทำไว้ตรงนี้อันนี้คือแนวโน้มย่อย จะสังเกตเห็นไหมครับว่า ถ้าทั้งก้อนนี้นะครับเมื่อกี้เรามองว่าเป็นนะครับแนวโน้มรองถูกไหมเป็น secondary trend แต่ถ้าเกิดเราดูนะครับเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเราก็จะบอกว่าเป็น primary trend นะครับตรงกรอบสี่เหลี่ยมเราก็จะบอกว่าเป็น secondary trend แต่ในกรอบสี่เหลี่ยมในในเทรนตรงนี้ครับย่อยๆเนี่ย ก็จะมีนะครับ micro trend ซ่อนอยู่ นะ ซึ่งก็ได้ทำเป็นนะครับ เส้นสีเขียวมาให้ดูแล้วนั่นคือตามนั้นเลยนะจะเป็นแนวโน้มย่อยดังนั้นแล้วครับจะเห็นว่าถ้าวันนี้ตอบมานะครับเทรนหลักคืออะไรขึ้น นะครับเทรนย่อยตอนนี้คืออะไรลง ถูกต้องไหม อ่ะแล้วย่อยกว่านั้นล่ะก็แล้วแต่มีทั้งขึ้นและลงอ่ะถ้าย่อยย่อยที่เป็นฝั่งขึ้นก็นี่ครับแนวโน้มย่อยเป็นขึ้นอ่ะแนวโน้มย่อยอ่ะที่เป็นลงเหมือนกันเลย ก็ได้เหมือนกันนะครับ micro trend ที่เป็นลงตามเทรน secondary trend นะ หรือจะเป็น micro trend ที่กำลังสวน secondary trend ก็ได้ นะครับแต่เป็น micro trend ที่เป็นขึ้นที่ดันไปตามกับ primary trend นะเทรนหลักนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้แหละคือเขาเรียกว่าความ ความ ความซับซ้อนนะในการอ่านเทรนด์นะครับของแต่ละท่านก็จะต่างกันออกไปนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะสิ่งนี้จะเป็นพื้นฐานนะครับให้กลยุทธ์การเทรดของแต่ละท่านก็จะต่างกันออกไปอีกดังนั้นแล้วเคยได้ยินไหมครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับที่วันนี้คุณจะเลือก buy หรือ sell คู่นั้น ต่อให้เป็นคู่เดียวกันคุณอาจจะเลือก buy หรือ sell ก็ได้ที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับซึ่ง ไม่มีใครผิดนะครับ ถ้าคุณเข้าใจนะครับว่าตอนนี้คุณกำลังเล่นเทรนด์อะไรอยู่ แล้วทำไมคุณถึงกดเล่นนะครับหน้า buy หรือหน้า sell ด้วยเหตุผลนั้นนะครับ ไม่ผิดเลย แต่จะผิดทันทีถ้าคุณกดไปโดยที่ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังเล่นอยู่ในเทรนด์อะไรนะครับ แนวโน้มหลักแนวโน้มรองหรือเล่นแค่แนวโน้มย่อย นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำคัญมากๆ โอเค ห้า นาทีสุดท้าย เดี๋ยวเรามารวบรวมและดูกราฟจริงกัน อันนี้คือภาพรวมนะครับของทุกๆอันนะ ถ้าใครนะครับจะแคปหน้านี้เก็บไว้นะครับ เอาไว้ทำความเข้าใจก็ได้นะ อีกสักครั้งหนึ่งสั้นๆ primary trend นะ เป็นเทรนด์หลักนะครับที่ ที่เราจะเห็นกันเป็นตามโค้งสีน้ำเงินนะ ที่ลากขึ้นลากลงแบบนี้นะครับ นี่คือ primary trend ต่อมา secondary trend นะครับ ก็เป็นแนวโน้มนะครับ ตรงอันนี้นะ ที่เป็นรองลงมานะโอเค และสุดท้ายนะครับ micro trend ก็จะซ่อนอยู่ในนะครับเล็กๆของ secondary trend อีก นะครับเป็นสีเขียวนะ ตามที่เห็น ทีนี้นะครับ อ่ะอันนี้ second อ่า micro trend นะครับ ทีนี้ อาจจะมีนะครับบางท่านมองว่า เฮ้ย เดี๋ยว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 แล้วทำไมมันต้องดูแค่ตรงอ่าช่วงนี้ล่ะนะครับ จริงๆ micro trend ก็อยู่ในนี้ได้นะครับ ถ้าผมพูดอย่างนี้ micro trend อยู่อย่างนี้ได้นะครับ micro trend เป็นแบบนี้ได้นะครับ ยึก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 อยู่นะ ยึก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 อยู่ตรงนี้ ยึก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 ลงอย่างนี้ ได้นะครับ ไม่ได้แปลว่าจะต้องไปแฝงอยู่ใน secondary trend เท่านั้นนะครับ เพราะงั้นอย่างที่บอก micro trend อยู่ได้ทุกที่นะ เอาจริง อยู่ได้ทุกที่เลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณเข้าใจไหมว่า อันนี้คือแนวโน้มย่อยที่อยู่ในเทรนด์ใหญ่ หรืออยู่ใน secondary trend นะครับ อยู่ใน primary หรืออยู่ใน secondary แล้วแต่ทั้งนั้นเลยนะครับ micro trend เราเล่นได้ทั้งนั้นนะ โอเคครับ ดูกราฟจริงกัน อย่างที่บอกครับ โมเดลจะดูง่าย พอมาถึงชีวิตจริงมันไม่ง่ายแบบนั้นนะครับ ชีวิตจริงจะยากขึ้น อันนี้คือเป็นหนึ่งในกราฟที่ยาก ผมบอกแล้วกันทำไมถึงบอกว่ายากนะครับ เพราะ มันเป็นกราฟที่ไม่ได้ขึ้นชัดเจนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ขึ้นเขาเรียกว่าเป็นการไหลค่อยๆขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็อันตรายนะ ใครสวนเทรนนี่อันตรายเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันไหลเรื่อยๆ โอเคนะครับ จะเห็นว่านี่นะวาดอย่างนี้ก่อนครับ มาตามหลักทฤษฎีดาวครับ เราดูจุดสูงสุดต่ำสุดใหม่นะครับ ไปเรื่อยๆ ถูกไหม นะนี่ครับ แปลว่าตอนนี้เราได้เทรนด์ primary trend ครับ เทรนด์หลักคืออะไรครับ ขึ้น ถูกไหมเป็น up trend ทีนี้พอมาดูเทรนด์ย่อยลงมานะครับ เราจะเห็นว่าตรงช่วงนี้ อันเนี้ยสีฟ้านะครับ คือ secondary trend เป็นแนวโน้มรองนะครับ ซึ่งก็ย่อยลงมา แล้วจริงๆถามว่าตรงนี้เป็น secondary trend ได้ไหมคำตอบคือได้นะ อ่าเป็น sideway แบบ secondary trend ที่อยู่ในช่วงกำลังเป็นขึ้น นะครับก็ได้นะกรอบสี่เหลี่ยม เห็นไหมครับว่าโอ้โห มันมีความยากในชีวิตจริงนี่ก็เป็น sideway กรอบสี่เหลี่ยมได้เหมือนกัน นะครับเป็น secondary trend แบบ sideway ก็ได้นะ อ่าครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไม่ง่ายนะครับ secondary trend มีสิทธิ์เป็นได้นะครับทั้ง sideway ลงหรือจะเป็นขึ้นก็ได้อะถ้าเรามองกลับกันถ้าเราเป็นเทรนขาลงนะ ครับและสุดท้ายนะครับ micro trend นะสีเขียว จะเห็นว่าใน secondary trend นะครับที่ตอนนี้เป็นขาลงนะครับเดี๋ยวผมขอลบตรงนี้นิดนึงอ่ะเพื่อให้ดูง่าย นะครับอ่ะ ที่ผมลากสีเขียวตรงนี้เห็นไหมครับว่า ผมลากลงมาเป็นยังไง เป็นสีเขียวลงใช่ไหม อ่ะ ใน อ่ะโทษครับในตัวนี้ครับ สีเขียวเนี่ย ในเล็กๆตรงนี้ที่ผมวงไว้เป็นขึ้นแบบเล็กๆเห็นไหมครับ เป็นขึ้นแบบเล็กๆอ่ะอันนี้จะเห็นไม่ชัดเพราะดูยากไงที่บอกนี่กราฟดูยาก หรือถ้าเป็นอย่างนี้ครับ ขึ้นครับ แล้วอันนี้ลงก็ได้ครับ แล้วนี้ก็ขึ้นอีกแล้วก็ลงครับ เนี่ยขึ้นลงสลับกันไปสลับกันมาเห็นไหม ครับขึ้นลงขึ้นลงเพราะอันนี้มัน sideway ไงมันก็ขึ้นลงขึ้นลงครับสลับไปสลับมา ครับเขียวๆที่ผมวงขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยอันนี้คือเป็น micro trend ครับย่อยๆลงไป แต่ถ้ามองเป็นกรอบสีฟ้า เป็นไงครับถ้ามองกรอบสีฟ้าทั้งหมดจากขึ้นลงเมื่อกี้ก็เป็นอะไรครับ เป็น sideway ถูกไหม ซึ่ง sideway อันเนี้ย เป็น ถ้าเขียนคือ secondary trend นั่นเอง อ่าเป็นเทรนแบบ secondary ถูกไหม แต่ถ้าเกิดดูเป็นสีเขียวเมื่อไหร่นะครับตรงเนี้ยมันก็จะเป็นขึ้นลงขึ้นลงแล้วแต่เราดูอะไรอันนี้คือ micro trend เห็นไหมครับ อันนี้คือ micro trend นะเป็นเทรนย่อยมีสิทธิ์ทั้งขึ้นทั้งลงแล้วแต่ได้ ครับอันนี้ก็ micro trend เป็นเทรนย่อยนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นได้ทั้ง ขึ้นสั้นๆสองอันนี้ก็ได้ นะครับหรือจะเป็นอันนี้ก็ได้ครับก็เป็น micro trend ได้เหมือนกัน ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราอ่ะเป็น micro trend ที่ตามเทรนใหญ่หรือสวนเทรนใหญ่แค่นั้นเอง นะแต่แน่นอนว่าสีสีชมพูของเราตอนนี้ก็คือเป็นเทรนหลักนะครับคือถ้ามองภาพรวมนะครับผมเขียนสีชมพูกลับมา ก็จะเห็นว่าสุดท้ายแล้วก็เนี่ยครับไม่ว่าใน ช่วงที่เป็น secondary trend เนี่ยจะมี micro trend แฝงอยู่ไงก็ตามแต่พอเรามองสุดท้ายแล้วใหญ่ๆรวมๆทั้งก้อนหมดเนี่ย ก็คือเทรน ขึ้น นั่นเอง นะครับอ่ะหวังว่าจะเห็นภาพ มานะครับ อันนี้ก็อีกเหมือนกัน ขึ้นถูกต้องไหมลง แล้วก็ขึ้นผมวาดใหญ่ๆอย่างนี้เลยก็ได้ หรือ อ่ะอันนี้หน่อยก็ได้ครับเอาเป็นขึ้นตรงนี้แล้วลงแล้วค่อยขึ้นอีกรอบก็ได้อ่ะ แล้วเป็นเทรนขึ้นถูกไหมอันนี้จะดีหน่อยครับเห็นชัดเพราะว่า เนี่ยครับช่วงกรอบสีฟ้าตรงนี้เป็นเทรนลง เห็นไหมครับและในลงก็มีขึ้นได้เห็นไหมในลงก็มีขึ้นมีลงอีกทีนึงเห็นไหมครับ ก็แล้วแต่ ฮะแล้วแต่จะมองอ่ะถ้าอยากจะมองย่อยก็ได้อย่างเงี้ยครับ อ่ะสีฟ้าหมดลงถูกไหมแต่ในสีฟ้าก็มีสีเขียวขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแล้วแต่ มาเหมือนกันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ถ้า อุ้ยนะครับ อ่ะ ถ้าผมลบอันนี้แล้วผมวาดอย่างนี้เลยล่ะ ว่าอันเนี้ยเป็นเทรนเดียวไปเลยอ่ะ นะครับผมวาดแบบนี้ ลงแล้วก็อันนี้คือขึ้นไปเลยอ่ะจะเท่ากับว่า ในเทรนขึ้นใหญ่ๆตรงนี้ครับจะเห็นว่ามีอะไรซ่อนอยู่ก็จะกลายเป็นว่ามีเทรนนะครับ มีเทรนลงแบบนี้ซ่อนอยู่อีก ซึ่งเป็นเป็นขึ้นนะแต่มีลงซ่อนอยู่ครับแล้วในลงเนี่ย ถ้าจะให้ดูเล็กไปอีกก็มีย่อยขึ้นลงขึ้นลงเห็นไหมครับอีก อ่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือยังเป็นขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็นะครับยกตัวอย่างแบบยากๆซับซ้อนขึ้นให้ดูแล้วกันว่าวิธีการอ่านเทรนด์แล้วแต่เรามองนะครับว่าเราจะให้ตรงนี้เป็น primary เป็น secondary หรือเป็น micro trend นะครับแนวโน้มหลักแนวโน้มรองแนวโน้มย่อย นะ สุดท้ายท้ายสุดเสมอมาดูเทรนด์ลงกันบ้าง เทรนด์ลงนะครับ แน่นอน ปึ๊บ ปึ๊บอ่าหลุดจอครับช่างมันอ่ะนี่นะครับ แล้วก็ขึ้น แล้วก็ลงอ่าแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงอ่ะเป็นแบบนี้อ่าแน่นอนเราเห็นเป็น primary trend คือต่อว่าเป็นขาลง secondary secondary สมมุติถ้าเราจะหา secondary อ่ะก็แน่นอนครับช่วงนี้ก็เป็น secondary ได้ ตรงนี้ถูกไหม นี่ถูกไหม secondary อาจจะเป็นมองขึ้นก็ได้แต่ภาพรวมสุดท้ายแล้วเป็นลงสีฟ้านะครับ secondary นะอันนี้น่าจะทุกคนน่าจะเก็ตแล้วแหละนะครับสุดท้ายถ้าเป็น micro trend บ้าง micro ใน secondary แล้วก็จะมีอะไรครับขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น ฮะ หรือต่อให้เป็นในเทรนด์นะครับเทรนด์หลักก็มีเหมือนกันลงขึ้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 นลงอย่างเงี้ยครับเห็นไหม ยิบยือได้หมดเหมือนกันสีเขียวแล้วแต่เราจะมองเลยแต่ นะครับพอเรามองไงก็ตามสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นลงอยู่ดีใช่ไหม ช่วงนี้ก็เป็นลงอยู่ดีถูกไหม ครับช่วงนี้ก็เป็นลงอยู่ดีใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย หวังว่าทุกคนนะครับจะเข้าใจนะว่าในทุกๆเทรนด์เราสามารถมองนะครับได้ทั้งสามแบบอยู่ที่ว่าเราให้อะไรเป็นหลักอะไรเป็นรองและอะไรเป็นย่อย นะ โอเคครับก็ก่อนที่คลิปนี้จะยาวไปกว่านี้นะนี่ก็จะยี่สิบนาทีละก็ประมาณนี้นะครับโดยสรุปภาพรวมแล้วหวังว่านะครับทุกคนจะเห็นภาพนะเห็นภาพว่าเนี่ยแหละนะครับคือเหตุผลว่าทำไมนะครับแต่ละคนถึงมองเทรนด์ต่างกันแล้วมีเทคนิคการเทรดมีการมองที่ต่างกันเลยนะครับเพราะว่านะครับในทุกๆขณะที่กราฟเคลื่อนไปเนี่ยเทรนด์ณตอนนั้นน่ะก็แล้วแต่คนจะมองเลยแล้วแต่การวิเคราะห์นะครับที่ไม่เหมือนกัน ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปของเรานะแล้วก็ที่สำคัญแชร์นะครับแชร์กับเพื่อนๆเพราะคลิปนี้สำคัญมากๆจริงๆนะใครเป็นมือใหม่จะถึงบางอ้อเลยนะถ้าดูคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันแล้วเดี๋ยวมาดูกันในเนื้อหา อี พี ถัดไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ